สวัสดีครับผมผมเจมส์เกินร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวสิพามาเบิง DC เจ็ดสิบ นะครับ ปี หกสิบ นะครับ นี่นะครับ กำลัง เริ่มขึ้นโค้งนะครับ อันนี้ เกียร์นี่แกะแล้วนะครับ แกะแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เฮ็ดไอ้ เฟืองเกียร์นะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นเหล็กนะครับนี่นะ อัดกาวอัดยังให้เรียบร้อยนะครับ กำลังเริ่มขึ้นโค้งนะครับอ่ะสเตอร์ใหม่นะครับ เต็มๆนะครับ อ่าบูท ตัวแรกใหม่นะครับ ตัวหลังยังดีอยู่นะครับตั้งศูนย์ใหม่ เสาสกีหน้านะครับ เสาสกีหลังใส่ตัวเดิมนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะครับ ปีหกสิบนะครับ ปีหกสิบกำลังขึ้นโครงนะครับ อันนี้เคลือบไปบางส่วนแล้วนะครับ เคลือบเคลือบโครงรางนะครับ เคลือบเคลือบแชสซีไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จัดการล้างให้ใหม่เรียบร้อย เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางแท่นคอแท่นเครื่องนะครับ ยางอ่าลูกยางหม้อน้ำนะครับ แต่แข็งเข้าเปลี่ยนออกนะครับ หม้อนงหม้อน้ำล้างเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ราคาสี่แสน กลางๆนะครับสี่แสนกลางๆนะครับ พร้อมนะครับ เช็คระบบใหม่ทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ เกลียวดันเลสนะครับ จังรอชม ตอนที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ